สวัสดีครับ Dorinku ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ อี พี ใหม่ของเราหลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ย่านทาวน์อินทาวน์นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็คงรู้นะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านกาแฟดีๆเนี่ยซ่อนตัวอยู่เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ร้านที่เราเลือกมาครับก็คือร้านที่ชื่อว่า OOOBKK ครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของ OOOBKK นะครับซึ่ง OOOBKK เนี่ยครับเป็นร้านที่เกิดจากความร่วมมือกันของ Esspressoman กับ One Ounce of Onion ครับผมแล้วก็เปิดออกมาเป็นตัว OOOBKK ที่อยู่แถวๆทาวน์อินทาวน์นะครับก็ คอนเซปต์ร้านยังคงคอนเซปต์เป็นร้านที่นั่งชิลๆสบายๆครับแล้วก็สไตล์เป็น loft นะครับผมก็คิดว่าร้านเขาน่าจะสวยมากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มาเนี่ยก็คือลงรูปกันรัวๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่า OOOBKK สาขา Town in Town เนี่ยเป็นยังไงไปกันครับไป ก็ตัว OOOBKK นะครับเขาไม่มีที่จอดรถเนาะตอนนี้เรามาจอดกันใน Community Mall ใกล้ๆนะครับซึ่งตัวร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลเลยเนี่ยดูดูที่ปลายนิ้วเราเห็นไหมตรงนั้นนั่นคือร้านนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามถนนไปนะครับแล้วก็ไปที่ร้านร้านอยู่แค่ตรงนั้นเองไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันภายในร้าน OOOBKK แล้วนะครับผม ก็ ร้าน OOOBKK นะครับผมเขาเป็นร้านที่ แยกหรือว่าเรียกพูดว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งก็ได้นะครับของ อ่า One Ounce of Onion นะครับผมร้าน One Ounce of Onion เนี่ยเราเคยไปมาตั้งแต่แบบหลายปีที่แล้วมาตอนที่เรายังไม่ได้เริ่มทำ vlog เลยนะครับร้านแถวๆเอกมัยซึ่งตอนนั้นที่ไปเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจนะครับมากๆเลยเพราะว่าตัว ร้านสาขาไอตัว One Ounce of Onion เนี่ยเขาเป็น roaster ด้วยมีโรงคั่วอยู่ที่นั่นด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าได้คุยกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะครับที่เขาดูแลตรงเครื่องคั่วอยู่แล้วก็ได้คุยกันเกี่ยวกับกาแฟซึ่งตอนนั้นน่ะพี่เขาเคยพูดกับเราไว้ว่าเขาอ่ะชอบที่จะเอากาแฟไทยมาใช้นะครับเพื่อแบบดึง character แปลกๆโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออมันเจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้พอเอิญที่บังเอิญที่พอได้มาที่สาขาเนี้ยที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยนะครับก็เพิ่งไปรู้เพิ่งไปรู้เลยว่าเออมันเป็นร้านที่เป็นร้านเดียวกับเอ่อ Onion ที่เอกมัยเนาะก็เจ๋งดีนะครับผมแล้วก็บรรยากาศร้านดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภาพรวมรอบๆกันว่าร้านเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่นะครับพอเข้ามาในร้านเนาะด้านแรกพอหลังจากที่เข้าประตูมานะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัว Espresso Bar นะครับสามารถเข้ามาถึงแล้วก็สั่งได้เลย ด้านหน้าก็จะมีตัวขนมต่างๆให้เลือกนะครับผมกับเครื่องดื่มเมนู ต่างๆนี่ขนมประจำ ที่มีตามนี้นะครับ แล้วก็พวกเครื่องดื่มที่เป็นแพ็คลงขวดเนาะ เมนูก็ที่เราโชว์ไปแล้ว นะครับ จากนั้นนี่พอเดินเข้าไปด้านหลังนะครับ พอเดินเข้าไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว slow bar ครับผมสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟสายสาย drip หรือว่าสายอะไรแบบนี้เนาะก็จะมาด้านหลังนี่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับสามารถนั่งได้ตรงนี้เลย แล้วก็มีน้องบาริสต้าเราบริการให้เราอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกเมล็ดกาแฟให้เราเลือกชาดื่มได้นะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย นะ ส่วนที่เราสั่งไปก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเป็นเมนูอะไรบ้างแล้วก็น่ากินไหมนะ ที่เห็นไปนะครับก็บรรยากาศภายในร้านเนี่ยจัดเป็นแนว loft นะครับแล้วก็มีมุมให้เดินถ่ายรูปชิลๆแล้วก็ให้นั่งถ่ายรูปเก๋ๆได้เยอะมากเหมือนกันนะครับผมร้านสวยมากๆเลย เหมาะที่จะมานั่งชิลๆวันหยุดได้นะครับผมแล้วก็ มันเดินต่อไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะทะลุไปที่ Esspressoman ได้ เพราะว่าที่ OOOBKK เนี่ยเขาเป็นความร่วมมือกันระหว่างอ่า One Ounce of Onion กับ อ่า Esspressoman นะครับผมซึ่ง Esspressoman เนี่ยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักอยู่แล้วว่าเขาเป็น roaster ที่ชื่อดังอยู่ในไทยนะครับผมก็ใครที่มานี่แล้วอยากจะซื้อเมล็ดกาแฟกลับไปก็สามารถเลยไปซื้อได้นะครับสำหรับตัว Esspressoman เนาะแล้วก็ลืมไปที่นี่ก็จะมีการใช้เม็ดของ Esspressoman ด้วยนะครับผมแต่ก็จะมีเม็ดอื่นๆด้วยนะที่เป็น Single Origin นู่นนี่นั่นมีทั้งเม็ดไทยเม็ดเทศเลยแต่ส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยแนะนำให้ให้ลองดื่มที่เป็นเม็ดไทยนะครับก็จะเจอ character เจ๋งๆดีเนาะ โอเคครับผมก็มาแล้วนี่คือตัวที่เราสั่งไปนะครับผมเป็น granita and lemon with meringue นะครับผมก็จะเป็นตัวเกล็ดน้ำแข็งกาแฟนะครับที่ข้างในเนี่ยเขาผสมตัวเปลือกเลมอนไปนะครับแล้วก็เอาไปแช่แข็งขูดให้มันเป็นเกล็ดเนาะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเลมอนเชื่อมด้านบนเป็นเมเรงเก้ก็เมอแรงนะครับแล้วก็ torch เบาๆให้มัน burn นิดหนึ่งนะครับผมก็เป็นเมนู signature ที่หลายๆคนเขาแนะนำนะครับมาถึงนี่ก็เลยอยากลองชิมดูเออครั้งนี้ฉีกนิดนึงว่ามาเริ่มไม่ได้เริ่มด้วยกาแฟกะว่าเดี๋ยวตัวกาแฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะสั่งแก้ว take นะครับออกไปอีกตัวหนึ่งเนาะมาที่นี่นะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่คนจะพูดถึงเยอะๆก็คือตัว Dirty นะครับ Dirty ก็จะเป็น อ่ากาแฟอ่านมสดเย็นๆที่ top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับก็ ใครที่มาแล้วอยากดื่มกาแฟก็แนะนำเป็นตัว Dirty เนาะหรือว่าไม่งั้นก็ลองเป็นตัว granita แบบของเราก็ได้นะครับก็เดี๋ยวลองชิมตัว granita กันนะว่าเป็นยังไงบ้างอยากรู้เหมือนกันว่าว่า ตัวเลมอนที่เขาใส่ลงไปอ่ะมันมีผลเยอะแค่ไหนยังไงมาลอง อืม อร่อยอ่ะเอาจริงๆมันมี honey ด้วยลืมลืมลืมถ้าชื่อเต็มๆเขามี honey ด้วยเนาะเดี๋ยวขึ้นชื่อเต็มๆดีกว่าเนาะจะได้ไม่เขินที่จะพูดผิดอร่อยอ่ะหอมหวานมากๆเลยนะครับแล้วก็ คนที่ไม่ได้ชอบกินกาแฟก็คิดว่าน่าจะกินได้สำหรับเมนูนี้นะครับผมตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบบาทถ้าผิดเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่เดี๋ยวขึ้นแก้แต่คิดว่าร้อยสามสิบบาทจำได้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปกินต่อนอกจากตัวนี้เรามีขนมมาด้วยแล้วก็สั่งเป็นตัวชาไทยตัวชาไทยเป็นยังไงมั่ง
เข้มดีค่ะ
โอเคก็ใครที่ไม่ดื่มกาแฟนะครับชาไทยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ recommend ให้ลองมาสั่งได้นะครับก็ มีเสียงคอมเมนต์มาแล้วว่าโอเคเข้มดีผ่านนะครับผมขนมที่นี่อร่อยมากๆอ๋อแล้วก็ รู้มาว่าที่เนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาในช่วงที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเขาจะมีเมนูขนมพิเศษด้วยนะก็ใครที่จะแวะเข้ามาลองเลือกให้มันตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ดูนะครับแล้วก็ลองแวะเข้ามา อันนี้จะเป็น Sticky Date Pudding นะครับผมขนมที่เราสั่งมาด้วยเนาะก็จะเป็นพุดดิ้งแบบอังกฤษนะครับผมเนื้อจะเป็น sponge cake นะครับข้างในใส่เป็นตัวอินทผลัมอบแห้งสับด้วยนะครับเคี้ยวหนึบๆดีแล้วก็เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศกรีมวานิลานะครับแล้วก็จะเป็น butterscotch sauce นะครับจะรสชาติหวานๆเค็มๆนิดนึงเหมือนตัว salted caramel นะครับผมแล้วก็ข้างล่างมี crunch ให้เคี้ยวด้วยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับใครมาก็อย่าลืมลอง ร้านกันแล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนกลับเนี่ยเรามีติดไม้ติดมือเป็นไอซ์อเมริกาโน่เหมือนเดิมครับผมก็ตัวนี้เนี่ยทางร้านตอนนี้เขามีเมล็ดให้เลือกสามแบบนะครับผมก็จะมีโทนการคั่วแล้วก็รสชาติต่างกันนะครับผมวันนี้ที่มีมันก็จะมีโทน fruity นะครับโทน ถั่วนะครับแล้วก็โทนที่เป็นคั่วเข้ม dark choc นะครับผมก็เลือกเอาตามที่เราชอบเนาะแล้วก็ใครที่นึกไม่ออกเนี่ยก็สามารถปรึกษาทางพี่ๆบาริสต้าเขาได้นะครับผมก็เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีเลยนะครับที่เราเลือกมาวันนี้เป็นตัวที่เป็นโทน fruity เนาะแล้วก็ ตัวราคาเนี่ยแก้วนี้ราคาแปดสิบบาทนะครับผมก็ราคาใช้ได้เลยครับรสชาติก็โอเคเนาะก็ยังประทับใจเหมือนเดิมครับแล้วก็สำหรับใครที่จะมานะครับที่นี่เขาไม่ได้มีที่จอดรถนะครับก็สามารถจอดแปะริมถนนก็ได้หรือว่าจะทำเหมือนเรานะครับตรงข้ามร้านเนี่ยเยื้องๆกันอ่ะมันจะมีโลตัสอยู่นะครับก็เข้าไปจอดที่โลตัสครับผมแล้วก็เขาเสียค่าที่จอดนะก็ยังไงลองดูเงื่อนไขการจอดนะครับผมแล้วก็ จอดตรงนั้นก็สะดวกดีครับเดินมานิดเดียวเองข้ามถนนมาก็เจอร้านเลยนะครับผมก็ มาไม่ยากนะครับสำหรับ OOOBKK นะครับก็ฝากทุกคนลองแวะมาตำกันดูนะครับผมถ้าชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Pai Young ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วนะ